สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกับคุณครูกนนัทหรือคุณครูหมวยอีกครั้งในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และแน่นอนค่ะว่าคุณครูจะมีความรู้มาให้เด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย ไปกันเลยนะคะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 5 หลักในรูปกระจายกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 5 หลักในรูปกระจายได้ถูกต้องนะคะ มาดูเนื้อหากันนะคะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 5 หลักในรูปกระจาย นักเรียนจะเห็นตารางภาพที่เป็นลูกคิดนะคะ ในหลักหมื่นจะมีลูกคิดอยู่ 5 ลูกนะคะ ส่วนหลักพันจะไม่มีลูกคิดเลย ก็คือจะมีค่าเป็น 0 หลักร้อยจะมีลูกคิดอยู่ 3 ลูกนะคะ ส่วนหลักสิบก็จะไม่มีลูกคิดเหมือนกัน ก็จะมีค่าเป็น 0 ส่วนหลักหน่วยก็จะมีลูกคิดอยู่ 2 ลูกนะคะ ถ้าเรานำจำนวนเหล่านี้มารวมกันก็จะได้ 50,302 ซึ่งเป็นจำนวน 5 หลักนะคะ 50,302 เรานำไปเขียนเป็นข้อความบอกจำนวนได้ก็คือ 50,000 กับ 0,000 กับ 300 กับ 0 10 กับ 2 หน่วย ในแต่ละหลักจะมีค่าต่างกันนะคะ ถ้า 5 อยู่ในหลักหมื่นจะมีค่าเท่ากับ 50,000 0 ในหลักพันก็มีค่าเท่ากับ 0 3 ในหลักร้อยจะมีค่าเท่ากับ 300 0 ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ 0 2 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 2 ดังนั้น 50,302 เราเขียนในรูปของการกระจายได้ 50,000 บวก 0 บวก 300 บวก 0 บวก 2 หรือถ้าเราจะไม่เอา 0 มาเขียน เราก็จะเขียนในอีกรูปแบบหนึ่งว่า 500 บวก 300 แล้วก็บวก 2 นะคะ ต่อไปนะคะ จากตารางลูกคิดนักเรียนจะเห็นว่าในหลักหมื่นจะมีลูกคิดอยู่ 7 ลูกนะคะ แต่หลักพันจะไม่มีลูกคิดเลย เราให้แทนค่าด้วย 0 หลักร้อยจะมีลูกคิดอยู่ 5 ลูกนะคะ ส่วนหลักสิบก็จะมีลูกคิดอยู่ 2 ลูก หลักหน่วยจะมีลูกคิดอยู่ 1 ลูกนะคะ เรานำจำนวนเหล่านี้มารวมกันก็จะเป็น 521 นะคะ เป็นจำนวน 5 หลัก แล้วถ้าเรานำมาเขียนเป็นจำนวนบอกข้อความก็คือ 70,521 มี 70,000 กับ 0,000 กับ 500 กับ 20 กับ 1 หน่วยนะคะ ทีนี้เรามาเขียนในรูปของการกระจาย ก็จะเป็น 70,000 บวก 0 บวก 500 บวก 20 บวก 1 ถ้าเราไม่เติม 0 ลงไป เราก็อาจจะเขียนในอีกรูปแบบหนึ่ง คือ 70,000 บวก 500 บวก 20 บวก 1 นะคะ ต่อไปนะคะ ในตัวอย่างนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีตารางลูกคิดที่หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นจะมีลูกคิดอยู่ด้วยกัน 3 ลูก ในหลักพันก็จะมีลูกคิดอยู่ด้วยกัน 7 ลูก ในหลักร้อยจะมีลูกคิดอยู่ทั้งหมด 5 ลูกนะคะ แล้วก็หลักสิบจะมีลูกคิดทั้งหมด 6 ลูกค่ะ แล้วก็หลักหน่วยจะมีลูกคิดทั้งหมด 4 ลูก จำนวนเหล่านี้เรานำมารวมกันได้ 37,564 เป็นจำนวน 5 หลักนะคะ เรานำมาเขียนเป็นจำนวนข้อความก็คือ 37,564 ก็จะมี 30,000 กับ 7,000 กับ 500 กับ 60 กับ 4 หน่วยนะคะ ทีนี้ตัวเลขเหล่านี้เราสามารถเขียนในรูปของการกระจายได้ก็คือ 30,000 บวก 7,000 บวก 500 บวก 60 บวก 4 นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูแบบฝึกหัดนะคะ ดูข้อที่ 1 นะคะ เขาให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูก และเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิด นักเรียนจะเห็นว่า 20,000 บวก 3,000 บวก 400 บวก 70 นักเรียนดูซิคะว่าถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะ เพราะอะไรคะที่ผิด เพราะว่าคำตอบที่เขาให้เรามาคือ 23,407 แต่ตัวเลขที่เขียนบวกกันในรูปกระจายเนี่ย เขาบวกด้วย 70 นะคะ 2 ตัวหลังจะสลับกันค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ข้อ 2 80,000 บวก 500 บวก 10 บวก 3 เท่ากับ 80,513 ถูกไหมคะ นักเรียนถูกต้องนะคะ อันนี้ต่อไปค่ะ ข้อ 3 50,000 บวก 4,000 บวก 200 บวก 60 บวก 9 เท่ากับ 54,269 ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 20,000 บวก 6,000 บวก 900 บวก 0 บวก 8 เท่ากับ 26,980 ถูกต้องไหมคะ ผิดนะคะข้อนี้ มาดูกันว่ามันผิดตรงไหนนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในรูปของการบวก ในรูปของการกระจาย จะมีในหลัก 10 จะเป็น 0 และบวกด้วย 8 ซึ่งเป็นหลักหน่วยสุดท้ายไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคำตอบมันคือ 26,980 ฉะนั้นมันจะต้องเป็นบวกด้วย 80 นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ค่ะ ผิดค่ะ มาดูข้อ 5 ต่อนะคะ 8,000 บวก 2,000 บวก 600 บวก 40 บวก 5 เท่ากับ 82,645 อันนี้ผิดแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้า 8,000 บวกกับ 2,000 มันต้องเป็น 10,000 ถูกไหมคะ แต่ทีนี้คำตอบเนี่ยมันเป็น 82,645 ซึ่งมันไม่ใช่แล้วค่ะ ฉะนั้นข้อนี้จะผิดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ใหญ่เขาให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ มาดูกัน ข้อ 1 16,462 ถ้าเราเขียนในรูปของการกระจายก็คือ 10,000 บวก 6,000 บวก 400 บวก 60 บวก 2 ต่อไปนะคะ ข้อ 2 29,738 เราก็จะเขียนในรูปของการกระจายคือ 20,000 บวก 9,000 บวก 700 บวก 30 บวก 8 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3 35,084 เขียนในรูปของการกระจายก็คือ 30,000 บวก 5,000 บวก 0 บวก 80 บวก 4 นะคะ ต่อไปข้อ 4 54,039 นะคะ เราเขียนในรูปของการกระจายก็คือ 50,000 บวก 4,000 บวก 0 บวก 30 บวก 9 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ 62,751 นักเรียนเขียนในรูปของการกระจายได้ 60,000 บวก 2,000 บวก 700 บวก 50 บวก 1 นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อ 3 นะคะ ในข้อ 3 จากจำนวนต่อไปนี้เติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะเขาให้จำนวนนับเรามาทั้งหมด 3 จำนวนด้วยกัน มาดูข้อ 1 เลยนะคะจำนวนอะไรที่มีเลขโดด 5 มีค่า 500 และเลขโดด 1 มีค่าเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องไปดูแล้วว่าจำนวนนับจำนวนไหนที่หลักร้อยเป็น 500 นะคะ เจอแล้วยังคะคุณครูเจอแล้วนะคะ 30,517 ค่ะ ฉะนั้นจะมีโดด 5 ที่มีค่า 500 และเลขโดด 1 จะมีค่าเท่ากับ 10 นะคะ ต่อไปเลยค่ะ ข้อ 2 จำนวนอะไรที่มีเลขโดด 7 มีค่าเท่าไหร่ไม่รู้ และเลขโดด 3 จะต้องมีค่าเท่ากับ 300 นักเรียนก็มาดูนะคะ โดยในโจทย์เขาบอกว่าเลขโดด 3 มีค่า 300 เราคุณครูเจอแล้วนะคะ 79,325 ฉะนั้นเลขโดด 7 จะมีค่าเท่ากับ 70,000 นะคะ ต่อไปนะคะข้อ 3 จำนวนอะไรที่มีเลขโดด 1 มีค่า 1,000 และเลขโดดอะไรไม่รู้จะต้องมีค่า 600 นะคะนักเรียนเจอแล้วยังคะ คุณครูเจอแล้วนะ 81,652 ฉะนั้นเลขโดดที่มีค่าเท่ากับ 600 ก็คือเลข 6 นะคะ ต่อไปนะคะข้อ 4 จำนวนเท่าไหร่ที่มีเลขโดด 5 มีค่า 50,000 และเลขโดด 2 มีค่าเท่าไหร่ไม่รู้นะคะเอาเรามาช่วยกันหานะคะ เลขโดด 5 มีค่า 50,000 เจอแล้วยังเอ่ยคุณครูเจอแล้วนะคะ 52,084 ฉะนั้น 2 จะมีค่าเท่ากับ 2,000 นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะจำนวนอะไรที่มีเลขโดด 9 มีค่าเท่าไหร่ไม่รู้ และเลขโดด 7 มีค่าเท่ากับ 700เรามาดูนะคะ ตัวจำนวนไหนที่มีเลขโดดที่เป็น 700 บ้างเจอแล้วยังคะนักเรียน คุณครูเจอแล้วนะ 98,760 ฉะนั้นเลขโดด 9 ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 90,000 นะคะ แล้วก็เลขโดด 7 จะมีค่าเท่ากับ 700 เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนวันนี้เราได้ความรู้ในเรื่องของการเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 5 หลักในรูปของการกระจายนะคะ วันนี้คุณครูหมวยขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ